กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ ลูกชื่อสุภานันท์สงวนเผ่านะคะ เป็นคนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็เมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้จักว่าอโศกคืออะไร ก็พอรู้จักอโศกแล้วก็ ตั้งแต่ปี 59 ก็ไม่ไปไหนเลยค่ะ ก็ไม่ใหม่ก็ยังงงอยู่กับการที่ว่าเอ๊ะมันสิ่งที่เราใช่ไหมมันสิ่งที่เราต้องการไหมยังสับสนอยู่ว่า งงในธรรมะ ตอนแรกงงธรรมะเราทำไมฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะอะไรเงี้ยนะฟังทำอะไรก็ปฏิบัติไม่เป็นกับเขาอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้นะก็จากการที่ได้มาเข้าหมู่กลุ่มเราก็ประทับใจในหมู่กลุ่มว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งมีความสุขอ่ะ คือเราจะกลับบ้านจริงอยู่ในบางครั้งเนี่ยเจอผัสสะแล้วก็ถดถอย <laughs> จิตถอย จิตถอยแต่ก็ กลับไปแล้วก็ คิดถึงอีกอ่ะ กลับได้ไม่นานก็คิดถึงคิดถึงก็อยากกลับมาแต่ก็จะบอกกับพ่อครูว่า มันเป็นความสุขที่ได้อยู่กับหมู่กลุ่มที่ดี นะแล้วก็จิตก็จะตั้งใจว่า จะภาคเพียรอดทน ต่อสู้กับผัสสะ แล้วก็ จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถึงว่าตัวเองจะพร่องบ้าง ถึงจะทำอะไรไม่ถูกกับหมู่กลุ่มแต่ก็จะพยายามเข้ากับหมู่กลุ่ม โดยแบบ สานพลังกับหมู่กลุ่มในการพัฒนาทีมสื่อ <laughs> ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะ